อังคณานีลภัยจิตบอกว่าการลักลอบหรือลวดหนามเพื่อเข้ามาฝังทุ่นระเบิดใหม่ถือเป็นการผิดข้อตกลงปฏิญญาร่วม 26 ตุลาและขัดอนุสัญญาออตตาวา พร้อมกับติดแฮชแท็กว่า ขอแสดงความเสียใจต่อผู้เสียหายและครอบครัวค่ะ ได้เท่านี้แหละค่ะ คงจะสุดแรงเกิด ของนางแล้วล่ะค่ะ เนาะ คุ้มค่าเงินเดือนสว มาก เป็นสติปัญญาให้สังคม ได้ดีมาก ซาบซึ้งในใจเหลือเกิน เป็นพระคุณแก่แผ่นดินเหลือเกิน ไม่รู้ว่าทำด้วยน้ำใสใจจริงหรือกลัวถูกสังคมรุมด่า ไม่สามารถตอบแทนได้ แต่สิ่งที่ คุณอังคณาทำสวอังคณาทำ ชาวบ้านอย่างเราๆก็ทำได้ ทำก่อนซะด้วยซ้ำคำถามคือว่า ทำได้ดีที่สุดแค่นี้เหรอ ด้วยความเป็นสว ทำได้ดีที่สุดแค่นี้เหรอ สุดแรงเกิดแล้วเหรอ สุดแรงใจที่มีให้แก่ประเทศไทยแล้วเหรออังคณา ทำได้แค่นี้นะ โคตรซึ้งใจ อยากจะไปกราบเท้าเหลือเกิน ขอบคุณจีจีเลยนะ